เป็นต้นกล้าของแตงโมค่ะ ก็เป็นแตงโมพันธุ์ลูกลายๆอะนะคะ ลูกลายๆริ้วๆอะค่ะ ไม่ใช่แตงโมดำนะคะ ภาษาญี่ปุ่นเป็นพันธุ์โอตามะนะคะ ก็ เพาะจากเมล็ดที่เราเก็บเองค่ะ นี่นะคะ สวยงามดีเหมือนในร้านนะคะ นี่ค่ะ เราไม่ต้องเปลืองเงินซื้อเมล็ด เพราะว่าเมล็ดแตงโมเนี่ย ซองเดียวเนี่ยแพงมากเลยนะคะ แล้วก็ได้แค่นิดเดียวค่ะ10ไม่ถึง10เม็ดอะไรเงี้ย10เม็ด เนี่ยก็มีนะคะ ก็เลยเก็บเองจากแบบผลที่มัน หวานๆอร่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ มาปลูกต่อค่ะ เนี่ย สวยไหมคะ จริงๆแล้วมันต้องถอนออก แต่ว่าการจะลองปลูกแบบนี้ดูนะคะ ปีนี้แบบ3ต้นเลยอะ่ะ 2ต้นแบบเนี้ย อันนี้ก็มันเล็กเกินไปก็ถอนออกค่ะ ทดลองปีแรกเนาะก็ จะถ่ายไว้อัพดูผลด้วยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น หลุมที่เตรียมไว้ ก็จะปลูก ลงตรงกลางเลยค่ะ รากก็เยอะดีนะคะ เต็มแล้ว รากเดินดีนะคะ แข็งแรงดี ใส่แล้วก็ใส่ไปเลยเดี๋ยวนะคะ นี่เนาะลองปลูกแบบ3ต้นแบบนี้ดูค่ะปีนี้ อันนี้ก็มี3เหมือนกันค่ะ อันนี้รดแค่ครั้งแรกที่ปลูกเนาะ วันนี้ก็ได้ตรงนี้ 15 ต้นนะคะ นี่ด้วยบวกเป็น 21 ต้น นี่ค่ะ วันนี้เราปลูก 21 ต้นจ้า